はい、こんにちは皆さん。สวัสดีตอนเย็นครับทุกคนวันนี้ผมจะมานำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในอุดรครับ สถานที่แรกที่ผมคิดว่าผมมาบ่อย แล้วก็อยากแนะนำให้ทุกคนได้ชมก็คือหนองประจักษ์นะครับ หรือสวนสาธารณะหนองประจักษ์นั่นเองนะครับ โอเคครับ ที่นี่คือสวนสาธารณะหนองประจักษ์ จังหวัดอุดรนะครับ ซึ่งเป็นสวนสาธารณะที่สามารถมาทั้งออกกำลังกาย ปั่นจักรยาน ชมวิว เพราะวิวเราสามารถเห็นพิพิธภัณฑ์อุดรได้นะครับ และทางเข้าของสวนสาธารณะหนองประจักษ์นะครับ เราสามารถเห็นนาฬิกาที่เป็นจุดทั้งที่พักที่นั่งข้างทางก็จะสามารถให้อาหารปลาได้ครับ และเราสามารถ อ่า เข้าไปใช้บริการสวนเด็กเล่นหรือให้ลูกหลานมาสามารถเล่นเครื่องเล่นเด็กได้นะครับ มีหลากหลายประเภทชิงช้าสไลเดอร์อะไรพวกนี้เป็นต้นครับ ส่วนใหญ่คนจะเข้ามาใช้บริการช่วงวันศุกร์นะครับ ที่จะมีคนค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ ช่วงเวลาเปิดทำการของสวนสาธารณะหนองประจักษ์นะครับ จะเริ่มตั้งแต่ช่วงเวลาตีห้าครับ ถึงห้าทุ่มครับ เปิดทุกวันครับ แล้วก็ช่วงเวลาที่ค่อนข้างที่จะแนะนำในการมาเข้าชม เข้าใช้บริการ หรือเข้ามาท่องเที่ยว จะเป็นช่วงเช้ากับช่วงเย็นครับ เพราะบรรยากาศจะค่อนข้างที่จะดีมากครับ อากาศถ่ายเทตลอดเวลา และก็แสงแดดที่ค่อนข้างที่จะมีไม่ค่อยเยอะครับ ก็เลยสบาย และเราสามารถเห็นอาคารต่างๆของโรงพยาบาลของอุดรด้วยนะครับ มา จากวิวนี้เป็นบรรยากาศที่สวยมากเลยนะครับเนี่ย ให้ให้มินาซังทีนี้เรามาอยู่จุดที่ว่าผมจะเป็นคนที่ชอบมานั่งชิลแถวนี้ และมีน้องๆน้องหมามาพากันเดินเล่นกันแล้วแถวนี้เขาจะเป็นที่ที่นั่งชิลกันครับเพราะบรรยากาศค่อนข้างที่จะดีและมีบรรยากาศไหลเทอยู่ตลอดเวลาเพราะงั้นหน้าสถานที่นี้ก็ถือว่าเป็นที่ที่ดีครับที่จะมาท่องเที่ยวกันครับ เดี๋ยวเราจะขอพักเบรกซื้อน้ำปั่นสักครู่นะครับ แถวนี้ร้านน้ำปั่นผลไม้อร่อยมากเลยครับ ถ้าได้ไปแถวนั้นก็ลองแวะกันดูนะครับ ให้มินาซังทีนี้เรามาถึงอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งครับที่อ่าผมก็ชอบมานั่งเล่นบ่อยๆครับเพราะบรรยากาศที่ค่อนข้างจะดีนั่นก็คือศาลหลักเมืองอุดรนั่นเองนะครับ หรืออะไรนะครับตากล้อง
ก็ศาลหลักเมืองเลยครับ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคครับโอเคครับ
<laughs> ก็ศาล
ที่นี่ก็จะเป็นจุดที่อ่าค่อนข้างที่จะศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมตากล้อง
ศักดิ์สิทธิ์ครับมากพอสมควร
เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะไปถ่าย insert แล้วเราจะบรรยายกันใน insert นะครับ เพราะงั้นไปกัน ศาลเจ้าหลักเมืองอุดรครับหรือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอุดรตั้งอยู่บริเวณแถวทุ่งศรีเมืองครับอำเภอเมืองและจังหวัดอุดรครับ ได้เริ่มก่อสร้างศาลหลักเมืองเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสอง โดยได้ทำพิธีอัญเชิญดวงพระวิญญาณของพลตรีพระเจ้าบรมเธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมมาสิงสถิตณเสาหลักเมืองซึ่งทำด้วยไม้คูนและใต้เสาหลักเมืองมีแผ่นยันต์และแก้วแหวนเงินทองต่างๆเป็นจำนวนมาก เนื่องจากเอ่อมีปัญหาขัดข้องทางเสียงนะครับด้านหลังเราจะมีรถทัวร์แล้วผู้ท่องเที่ยวจำนวนมากครับแต่ไม่เป็นไรครับไปต่อเลยครับ insert มาครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองได้มีการบูรณะสร้างศาลหลักเมืองหลังใหม่แทนหลังเดิมที่ทรุดโทรมไป ใครที่ได้มาสักการะศาลหลักเมืองจะมีเคล็ดลับความเชื่อบอกไว้ว่าถ้าหากเราเข้าประตูทางไหนก็ให้ออกประตูทางนั้นครับเพราะจะทำให้ได้อานิสงส์มากยิ่งขึ้นนะครับ จบไปแล้วนะครับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่เรามาเที่ยวกัน แต่ครั้งนี้เรามาไม่ได้มากับคนเดียวครับ เรามากับตากล้องนี่ครับตากล้องเรา สบายดีครับสบายดีครับ
สบายสบายดีครับ
อ๋อ ก็จะจบไปแล้วครับกับสถานที่ท่องเที่ยว